ผลโหวตล่าสุดที่ผมได้โพสต์ลงไปนะครับ ปรากฏว่าอาวุธที่ชื่อว่า Shuriken ผมไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่า ก็ได้ชนะไปในรอบนี้นะครับ ซึ่งมันก็น่าเสียดายหน่อยครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะให้ผมทำประวัติเกี่ยวกับการ์ดเพราะผมมั่นใจเลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยมีแต่คนอยากให้ผมทำประวัติการ์ดทั้งนั้นเลย แต่ไม่เป็นไรครับเผื่อคลิปหน้าครับอาจจะมีโอกาสอยู่ที่อาจจะมาทำประวัติการ์ดก็ได้ เพราะส่วนตัวนะครับผมก็อยากจะทำประวัติการ์ดเหมือนกันนะครับ แต่ Shuriken ดันชนะไปซะอย่างนั้นเลยอะสำหรับใครนะครับที่กำลังรอผมที่จะทำประวัติการ์ดอยู่นะครับก็ต้องอดใจรอไปก่อนนะครับเพราะว่าในคลิปนี้นะเราไม่ได้มาทำประวัติของการ์ดแต่อย่างใด แต่ทุกคนก็น่าจะรู้ดีกันอยู่นะครับว่าเราจะมาทำประวัติ Shuriken นะครับเอาตรงๆนะครับผมไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะทุกคนก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหรือว่าช่วยมารายงานคอมเมนต์บอกผมนะครับว่ามันอ่านว่าอะไรกันแน่แล้วนะโดยก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับในคลิปนี้แหละผมก็จะมานั่งเล่าประวัติของ Shuriken ถึงแม้อาวุธนี้มันจะไม่ค่อยเก่งนะครับ เพราะว่าทุกๆวันนี้มันมีหลายอาวุธที่เก่งกว่า Shuriken เป็นอย่างมาก แต่ผมต้องบอกก่อนเลยครับว่าอาวุธนี้เป็นอาวุธเฉพาะเจาะจงในการแก้ทางหลากหลายอาวุธและโต้กลับได้เก่งที่สุดในบรรดาอาวุธทั้งหมดนะครับ โดยทุกคนจะสังเกตได้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราปาดาวกระจายครบ สาม ครั้ง มันก็จะมีความสามารถนะครับที่ทำให้เราเป็น invincible หรือว่าเรียกง่ายทำให้เราล่องหนนะครับ ซึ่งถ้าศัตรูโดนไปก็ได้รับ damage เยอะอยู่นะแต่อย่างที่ผมบอกครับปัจจุบันนี้มีแต่อาวุธที่เก่งกว่า Shuriken ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีใครที่สนใจ Shuriken เท่าไหร่ แต่อย่างน้อยมันก็เป็นอาวุธที่เก่งอยู่นะครับที่สามารถแก้ทางได้หลากหลายอาวุธเลยแหละครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนที่ซับไตเติลจะเยอะไปกว่านี้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้ทำนานอยู่ก็เพราะซับไตเติลอังกฤษอย่างเดียวเลยครับ ผมทำก็เพราะอยากให้คนฝรั่งดูด้วย เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า Shuriken หรือดาวกระจาย เป็นอาวุธประเภทโยนระยะไกล ซึ่งจะต่างจากธนูที่สามารถยิงระยะไกลได้ตลอดเวลา ซึ่งถึงแม้ว่าอาวุธนี้ปัจจุบันนี้จะไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนเลยว่าการพัฒนาของ Shuriken แต่ละทีเนี่ยมีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงในปัจจุบันนี้นะครับ โดยทุกคนจะสังเกตได้เลยว่า damage นะครับมันจะค่อนข้างต่ำหรือว่า damage เบานะครับ และ fireball ที่วิกิเขียนมาเนี่ยก็หมายถึงว่า invisible เลยแหละครับ โดยข้อมูลหลักก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าประวัติของ Shuriken มันค่อนข้างสั้นซะเหลือเกินพอๆกับ Arm Cannon เลยล่ะ โดยผมจะเรียกว่าดาวกระจายต่อไปนี้นะ ในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เราจะยังไม่มี Shuriken นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมันมากนะ เราก็รีบย้ายเข้าไปที่ สองพันยี่สิบเอ็ด กันเลยดีกว่า ไม่แปลกเลยที่คลิปสั้นขนาดนี้ ดาวกระจายใน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยล่ะ เราจะคนจะสังเกตได้เลยว่าโมเดลของดาวกระจายเนี่ยมันจะแตกต่างจากปัจจุบันนี้ครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็ชอบโมเดลดาวกระจาย สองพันยี่สิบเอ็ด มากๆเลยแหละครับ แต่ความสามารถเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงหรือมันก็แปลกไปจาก สองพันยี่สิบสี่ เลยแหละครับ โดยเราโยนถึง สาม ครั้งมันก็ว่าปกติใช่ไหมครับแต่สิ่งที่แปลกก็คือดาวกระจายของเราเนี่ยโยนได้โคตรจะไกลเลยแหละครับ ทุกคนจะสังเกตได้เลยว่ามันโยนไกลมาก แต่มันก็มีเงื่อนไขอย่างหนึ่งครับ เมื่อเราปล่อย skill นั้นเข้าไปตามที่ทุกคนเห็นนะครับ มันมี duration ที่สั้นกว่าปกติมากเลยแหละ ซึ่งสำหรับใครที่ชอบยิงระยะไกลนะครับ ก็ต้องยกให้ดาวกระจายหรือว่า Shuriken นะครับ เพราะมันโยนโคตรจะไกลเลย แต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่โมเดลของดาวกระจายเนี่ยหรือว่า skill นะครับมันจะดูแปลกตามากเลยครับ ผมไม่มั่นใจว่ามันอยู่ที่ระหว่าง สอง พันยี่สิบ หรือเปล่า เพราะว่า สองพันยี่สิบ Edition หรือว่าแอปสองเวอร์ชันสองพันยี่สิบ ยังไม่มานะครับ สกิลของดาวกระจายมันดูเปลี่ยนแปลงไปยังไงไม่รู้ครับ คือมันโคตรจะเท่เลยล่ะ มีสีดำปนกับสีฟ้าด้วยล่ะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็ได้แค่สีฟ้าเท่านั้นแล้วนะ แต่ด้วยความที่ว่าประวัติของ Shuriken มันแสนจะสั้นพอๆกับ Arm Cannon บวกกับไม่ค่อยมีใครสนใจดาวกระจายสักเท่าไหร่ครับ มันเลยไม่แปลกที่คลิปนี้จะสั้นแล้วนะ แต่ถ้าพูดถึงว่า Grapple เนี่ยเป็นอาวุธที่เอาตัวรอดได้ดีนะครับ ดาวกระจายเนี่ยเอาตัวรอดได้ดีกว่าเยอะเลยแหละครับ เพราะดาวกระจายเนี่ยมันสามารถทำให้เราล่องหนได้ แถมเงื่อนไขมันก็ดู easy easy เลยแหละครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องดูใหม่นะครับว่า Shuriken เนี่ยเป็นอาวุธเดียวที่สามารถทำให้เราเอาตัวรอดได้ดีที่สุด นับตั้งแต่ สองพันยี่สิบสอง นะครับความสามารถก็จะเหมือนกับปัจจุบันนี้แหละ แต่ผมขอเล่าสักหน่อยก็ยังดีเพราะคลิปโคตรสั้นเลยแหละ โดยในเวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง ครับก็จะไม่มีอะไรมากครับเขาก็จะ nerf ดาวกระจายให้มันมีระยะในการยิงที่น้อยลงนะครับ แต่ก็ต้องแลกมากับสกิลครับที่มี duration ค่อนข้างสูงกว่าเดิมหน่อย ก็เรียกได้เลยว่าเงื่อนไขก็ดีอยู่พอสมควรเลยล่ะ คือส่วนใหญ่เราก็ชอบล่องหนมากกว่าระยะไกลของดาวกระจายแล้วนะ อย่างน้อยก็มีบทบาทกับ สองพันยี่สิบสี่ ของเราสักหน่อยนะครับ โดยถึงแม้ปัจจุบันนี้ก็จะยังไม่มีการอัปเดตอะไรเกี่ยวกับ Shuriken หรือว่าดาวกระจายนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับผมมั่นใจเลยว่าสักวันหนึ่งไงดาวกระจายก็ต้องมีการอัปเดตแน่นอนครับ โดยช่วงนี้ผมสังเกตได้เลยว่า Neron Spider ก็พยายามอัปเดตอาวุธต่างๆ หรือว่า buff อาวุธต่างๆนะครับกีตาร์ก็ถูกอัปเดตมาแล้ว spear ก็ถูกอัปเดตมาแล้วล่าสุดเลยก็คือบาซูก้าครับ ทุกคนสามารถเข้าไปดูในโพสต์ผมได้นะว่าผมได้โพสต์อะไรไปบ้าง แต่ก็อย่าคาดหวังอะไรกับดาวกระจายสูงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้อัปเดตทุกอาวุธเร็วขนาดนั้นนะ แต่ก็ต้องขออภัยครับที่ในคลิปนี้จะไม่มีความสามารถนะครับ เพราะว่าผมทำ Subtitle English ไว้แล้ว ผมจะมาใส่ Subtitle ภาษาไทยก็ไม่ได้ เพราะทุกคนดูสิ ทุกคนลองนึกสภาพนะ ถ้าผมใส่ Subtitle ภาษาไทยภาษาอังกฤษ ดูสิว่าสภาพของคลิปจะเป็นไง หน้าจอคงโดน Subtitle บังไปหมดอะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เราไปดูการต่อสู้ของ Shuriken กันเลยดีกว่าว่า Shuriken จะแข็งแกร่งขนาดไหนกันเชียว ไหนๆคลิปก็จบนะครับ เรามาชวนคุยกันหน่อยดีกว่า โดยในคลิปนี้ครับมันก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ เนื่องจากว่า Shuriken เนี่ยประวัติมันแสนจะสั้นซะเหลือเกินก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะ แล้วคลิปหน้าเนี่ยมันก็มีโอกาสอยู่ครับที่ผมอาจจะมาทำประวัติก๊าซก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมก็อยากทำอยู่เหมือนกันนะ แต่ผมขอชวนคุยอยู่อีกนิดนึง มันจะมีคอมเมนต์อยู่ที่ผมเห็นแล้วน้ำตาไหลเลยแหละ ตัวคอมเมนต์นั้นเนี่ยบอกว่าผมไม่คิดว่าจะมีคนรู้จักเกมนี้มากขนาดนี้ จากเกมภาพกากๆในตอนนั้นที่ผมเล่นมาดูตอนนี้น้ำตาไหลเลย ขอบคุณเพื่อนที่ทำให้ผมรู้จักเกมนี้ ซึ่งเอาตรงๆนะครับ เรารู้จักเกมนี้ก็เพราะเพื่อนของเราเลย ผมก็เลยตอบกลับไปเลยว่าใช่ครับ เรารู้จักเกมนี้ก็เพราะเพื่อนเลยครับ มันช่างน่าเศร้าที่เพื่อนของเราในปัจจุบันจำไม่ได้แล้วคนเพื่อนที่ทำให้พวกเรารู้จักเกมนี้ ซึ่งก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์นั้นมากเลยครับที่แชร์ความรู้สึกให้เราด้วยกันครับ แต่ผมก็มีแผนอยู่ว่าจะทำคอนเทนต์ Supreme Duelist Stickman แบบอื่นนะครับ และสำหรับในคลิปนี้แหละ Supreme Duelist ของเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ